ได้ยิน FC ว่าสละเอ้ยทาปาก
ปิดมาดู
ให้มีสีสันจังหน่อย
เออ โอ้
งามเว้ย ตะบุญตะบุญงามเลย
มื้อนี้งานเป็นพิเศษ
เออ ขอถามแน่ เจ้าน่ะเป็นอันหมอสูตรบ่
แต่กี้ก็เป็น แต่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้อันนั้น
บ่
โดย
ย่าแล้วเดี๋ยวนี้ เออ จะพอจะอวยพรแบบราบรื่นนะน่ะซะ
แล้วก็ FC ทุกผู้ทุกคนกำลังติดตามเฮาอยู่
โดย
ก็อยากให้เพิ่นติดตามต่อไปเนาะ
แม่นๆ
ว่าคลิปของเฮานี่สิเป็นจั่งใดต่อไป สิมีหม่องอยู่หม่องเซาบ่
โดย
หรือว่าเฮาสิเป็นแบบนี้ต่อไป ก็อยากให้เพิ่นติดตาม
โดย
และก็อยากขอขอบอกขอบใจทาง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ฮั่งให้มี ให้ร่ำให้รวยตลอดไป ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ทุกผู้ทุกคน บ่ว่าทีมงานอยู่ใกล้อยู่ไกล ฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ ก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย
ใช่แล้ว
มื้อนี้คืองามแท้
โดย
บ่าวพัด
มื้อนี้งามเป็นผิดปกติดิ
มื้อนี้งามเป็นพิเศษ
บ่ ลองเบิ่งกันนะ
บ่ บ่ ลองก็งามอีหลีหั้นแหล้ว
ได้ยิน FC ว่าสละเอ้ยทาปาก
ปิดมาดู
ให้มีสีสันจังหน่อย
เออ โอ้
งามเว้ย ตะบุญตะบุญงามเลย
มื้อนี้งามเป็นพิเศษเฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ย เอามาเงิน
อ่ะ ก่อนนี้ก็ได้ครับ
ที่นี่ล่ะมันแต่งหน้าเนาะ
แม่น
เออ พี่น้องเอ้ย
เพิ่นมีความสุขหรือว่าเพิ่นมีความอุก
บ่แม่น กะลงแต่งหน้าเบิ่ง FC ว่าสละเอ้ย
บ่ เฮาว่าเดี๋ยวนี้สงสัยลาวสิมีความรักความหยังบ่จ๊ะ
บ่ เห็นแม่น้องโชคมีคนแต่งหน้า
ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
อยากฮู้ว่าตัวเองสิเป็นจังได
เออ
เห็นลมพัดมาอยู่บ่
แม่นแม่น
ว่ามื้อนี้จะลมแฮง
โดย
โดย
เออ พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่อ้าย ยังบ่ เออ ไผอยู่พุ่นน่ะ
แนวกินเฮาก็คือสิมี
ไข่
ไข่ โอ้ ของดีเลยได้กินไข่
นี่แหละของผม
ก็พอได้อยู่ได้กินน้ำเพิ่น
เออ โดย
ถ้าบ่มีเพิ่น
กินแล้วเมือโลดเด้อ ทางนี้เด้อ
โดย โดย
โดย
แล้วได้เฮือนเจ้าเนาะ
แล้ว แล้วก็ยังเกาะเกย ยังสิเกาะเกย
มี เจ้าจื้อเมียนเด้อ สร้างเฮ็ดเฮือนละค่ะ
โดย
มีโครงการมื้อใดมาจ้างข้อยเด้อ กับดินกับประพัดเด้อสร้างสองคน
โดย
ก็สรุปว่า ทางบ่าวพัดนี่ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่
เป็นหนี
บ่
แม่นหาเพิ่นมาตอกพาเฮือน
ยังอีก
เออเออเพิ่นมาซอยติ
เอ้ยจะเป็นหนียังอีก
โดยหาเพิ่นมาซอยเด้อ้
โอ
บริตกฟ้าเฮือน
โดยโดย
โดย
ตกมือ
ตบ
โดยขอขอบมุกขอบใจเด้อบ่าวเทเด้อที่มาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้
<laughs> โดย โดยหายังบ่ได้เข้าหาเจ้าเทื่อเดียวอันว่างๆเราสิเข้าไปหาเด้อ
ขอขอบมุกขอบใจทุกคนโดย โดย
โดย
บ่เป็นหยังบ่เท
โดย
โดยฮัก ยังสิได้พ้อกันอยู่เนาะ
แม่นๆยังสิได้พ้อกันอยู่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ยังอีกโดน
บ่โดนเลยพ่อ
<laughs> บ่ยังได้พ้อกันอีกโดนอยู่หวะ แม่น <laughs> แล้วพี่น้องเอ้ยฮักแพงกันไว้ดีกว่าชังกันเนาะ
ถึง สิอยู่ไสเฮาก็
ยังสิได้อันนี้
ยัง ว่าเพิ่นยังมาเป็นกำลังใจให้เฮา
แม่น
ถึงสิอยู่ครอบครัวใดก็แล้วแต่
ๆโดย
บ่เทเอ้ยแต่เฮาก็ยังลุกสู้ต่อไป ถึงเฮาสิทุกข์สิยากสิลำบากก็มีบ่าวเท่
อืม
ลุงน้อย
มีทุกผู้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เฮาเฮาก็
หางตัวนี้เชิบอีกในเด้อบาทหนึ่งเด้อ
โดย
ดีใจเด้อบ่าวเท่เด้อ
แม่นๆโดย
โดยฝากบอก FC ทุกผู้ทุกคนทั้งผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนเนาะ
โดย โดย
ที่กำลังติดตามเฮาอยู่ในมื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกสิ่งอย่างแห่งประการที่เฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกิน
โดย
ยามเฮายุ่งยากเพิ่นบ่ทิ้งบ่ปะเนาะบ่าวเท่เนาะ
โดย
ก็ขอขอบใจเด้อบ่าวเท่เด้อให้อยู่ดีมีแรงให้หยังให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อบ่าวเท่เด้อ
สาธุ
บ่ว่าสิไปทางใกล้ทางไกลทางเหนือทางใต้ก็แล้วแต่ขอให้ได้แต่ความสุขกายสบายใจเนาะบ่าวเท่เนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้
สบายดีเออขอถามแหน่เจ้าน่ะเป็นอันหมอสูตรบ่
อ โดย แต่กี้ก็เป็นแต่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้อันนั้น
บ่
โดย
ย้านแล้วเดี๋ยวนี้ เออเจ้าพ่อจะอวยพรแบบราบรื่นหน่อยนะซะ
แต่กี้ก็พอได้อยู่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เฮาก็เลิกแล้ว
แบบหมอดูหมอหยังซี้บ่
แม่น
อืมอือๆบ่
เฮาเลิกแล้ว มีแต่เฮาถือคุณเพิ่นไว้
เออเออๆเราเห็นหิ้งพระหิ้งหยังเจ้าอะเนาะ
โดย เพราะว่า เป็นหยังเฮาจั่งถือมาแต่กี้น่ะเฮาโซ
โดย อาๆๆ
เฮาเจ็บเฮาเป็นแหละแม่เพิ่นพาไปปัว
โดย
ไปปัวนำทำย้อนเพิ่น แล้วเฮาก็เลยนับถือเพิ่นมาเลยก็เลยบูชาไว้หั้นนะบ่าวเท่
โดย อื
ก็ประมาณนี้
มอืมๆโดย
โดย
เราก็ได้ยินเขาเจ้าเว้าว่าเอออ้ายพัดเพิ่นเป็นอัน หมอเป็นอันนั้นเด้ว่ะ
โดย
หมออันหมอดูหมอเดาบ่เพิ่นเอิ้นแนวนั้นเนาะ
โดย แต่เฮาบ่ได้สู่เบิ่ง
อืม โดยโดย
โดย
แต่บัดนี้คือหย่าแล้ว
โดยคือเฮาก็สิมามีแต่รักษาไว้บริบัติไว้
อาเออๆๆโดย
แม่นหยังไว้มีแต่ยามเฮาขึ้นบูชาบูชมแล้วมีแต่เฮาแต่งหน้าแต่งตาขึ้นบูชาเพิ่น
โดย อ
โดยใส่ชุดขาวแม่นหยังขึ้นบูชาเพิ่นไว้
ื มอือๆๆ
หาไปปากกูก็สิ
อืมคุมื้อนี้น่ะบ่
แม่นคุมื้อนี้เฮาย้ายเรือนใหม่นี่เฮายังบ่ได้หยังเฮายังปะเพิ่นอยู่นอก
อาๆโดย
โดย
เอาแบบเบิ่งลายหมอกลายมือก็ได้บ่
เฮาเบิ่งบ่ได้ช่วงนี้
<laughs> เบิ่งบ่ได้บ่
แม่นเฮาปิดเบิดเลย
บ่ เออปิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โดย
เออเอ
ก็ถือว่าคันเฮาดีต่อไปและดีพะยะพะเยาเฮาก็สิขอวางเพิ่น
โดย
บูชงบูชาไว้ซื่อๆบ่เท่เอ้ย ที่กับการอวยพรนี่ก็ได้อยู่เพราะมันขึ้นในใจเฮา
แม่นๆพอเจ้าอวยพรนี่คักอีหลีเฮาว่า
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ในจิตในใจเฮาเองเพราะเฮาสำนึกได้
แบบ แม่นๆแบบมันแบบจั่งใดแบบมันซึ้งๆนะเราอวยพรนะ
โดย โดย
มันแบบเย็นๆแบบหยังเนาะแนวคนแบบเคยมีแบบ
โดยเพราะ
ประสบการณ์หยังในด้านนะ
เฮาก็เคยถือศีล
โดยๆแบบคนอยู่ในศีลในธรรมเพิ่นสิแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ภาวนา โดย โดย
โดย แหละพี่น้องเอ้ย
แต่เฮาก็เคย แต่ช่วงนี้เฮาก็สิปลดเพิ่นมีแต่บูชาไว้เฮาสิหากินไป
อื ม แม่น
โดยเพราะเฮาก็ไปหับมานำเพิ่น
ๆโดย คุมื้อนี้พากันเฮ็ดหยังซะคุมื้อนี้เผาถ่านบ่
ไปหับ คุมื้อนี้ก็เฮายังบ่ได้เผาถ่าน มีแต่ตั้งใจสิเกาะเกยเอาหอพระขึ้น
อืม
ว่ามีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสิเกาะเกยออกให้
อ๋อ โดย
แม่กับพ่อเพิ่นอยู่ต่างประเทศ
เพิ่นสิเฮ็ดห้องพระ
เพิ่นสิเฮ็ดห้องพระให้เกาะเกยออกมาให้
อา
โดย ก็เฮาก็ได้เพิ่นช่วย
โดย
และเฮาก็บ่มีหยังหลายอยากฝากขอบมกขอบใจเพิ่นขอบบุญขอบคุณของเพิ่น
โดย
โดยอยากให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งตลอดไป บ่ว่าทั้งหน้าที่การงานการค้าการขายก็ขอให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีต่อไป
โดย โดย
เฮาก็บ่มีหยังสิตอบแทนเพิ่นบ่เท่เอ้ย
โดย
มีแต่น้ำจิตน้ำใจเฮานี่แหละ บ่เท่เอ้ยแล้วก็
แม่นๆ
FC ทุกผู้ทุกคนกำลังติดตามเฮาอยู่ก็อยากให้เพิ่นติดตามต่อไป
โดย
เนาะ
แม่นๆ
ว่า คลิปของเฮานี่สิเป็นจั่งใดต่อไปสิมีหม้องอยู่หม้องเซาบ่
โดย
หรือว่าเฮาสิเป็นแบบนี้ต่อไปก็อยากให้เพิ่นติดตาม และก็อยากขอขอบมกขอบใจทาง
โดย
FC ทุกผู้ทุกคนเด้อให้อยู่ดีมีแรงให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยตลอดไปปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อทุกผู้ทุกคนบ่ว่าทีมงานอยู่ใกล้อยู่ไกลฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย
เฮ็ดคลิปได้เลย
โดย
เฮ้ย
โดย
อ้าคำอวยพรเพิ่นนี่
แม่นเฮ็ดคลิปได้เฮ็ดคลิปได้เลย
เฮ็ดคลิปได้เลยได้นี่ <laughs> ยาวได้อยู่ประมาณนาที
โดย
เฮ็ดได้เฮ้ยเจ้าก็คือบ่เฮ็ดเลย
สองนาทีพุ่นบ่จัก
โดย
เฮ้ยเจ้าก็ลองปรึกษากับทีมงานแล้วก็เฮ็ดคลิปเลย
แต่ว่า
เวลาสู้ไหวบ่คำอวยพรเรานี่
บ่ไหว
บ่ไหว <laughs> แต่เรานี่ก็ยังบ่ได้ส่ำเลาเดะ
ก็พอได้ว่าพี่
โดยเก่งๆสุดยอดเลยแหละ
โดย
เคยได้ยินว่าข่าวดีสิเข้าบ่
ข่าวดีนี่
จะฟังเบิ่งไปนำกันเนาะ
ก็สิเป็นทางแม่น้องหมวย
อาเอ้าเคยได้ยินอ้ายเสียงเขา
โดย
เออบ่เสียงว่าสิยังสิมาเซอร์ไพรส์ยังวะสิมาว่ายังนะ
แม่นๆ
แต่ว่าเจ้าบ่อยู่หมู่บ้านเจ้าไปพุ่น
เออเราบ่อยู่เมื่อวานนี้
จะไปหาจักไปหาหลักมันผู้ใดแถวหน้าเลย
<laughs>
ไปหาขุดจนเป็นคุ้มเป็นคุ้มอยู่เลย
คือว่าได้เก็บอันสำมะโนคอกสำมะโนครัวอันจักแล้วผู้เจ้าเพิ่นน่ะ
แม่นเบาเสียงเพิ่นฮู้และผากนำเบาเสียงไปส่งเพิ่นแล้ว
อ๋อ
ว่าคือสิเป็นลักษณะแบบผู้มาส่งไม้
โดย
ให้ลุงน้อย
ป๊าดถือฮอดสำมะโนครอบมะโนครัวมาข้างในบ่ส่งใหม่กะ
แม่นเพิ่นฮู้เพิ่นว่าอยู่เซโน
กินเนาะ
อืมผู้เมื่อวานนี่บ่จ๊ะ
แม่น
เพื่ออยู่สวรรค์เมื่อวานนี่
อยู่สวรรค์บ่
แม่นๆ
เพิ่นว่าคือสิเพิ่นรู้จักกันว่าต้องสิแม่นเพิ่นมาส่งไม้หรือส่งหยัง
เออ โดยโดย
ไปเลยมาให้นะ
ก็
โดยโดย
ฝากเพิ่นไปแล้ว ก็เฮาก็อยากให้เพิ่นมารับอยู่
เออ โดย
ว่าของเพิ่นก็เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดใหม่ก็บ่แม่นง่าย
แม่นๆแถมอยู่ในเมืองพี่น่ะแฮ่งแพงเนาะเฮ็ดสำมะโนครัวน่ะ
บ่เท่เอ้ย โดย แพง
โดย
ก็ใครแน่แต่ลูกเพิ่นบ่จีกลิ้นเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นเปิดเห็นรูปคนแล้วเพิ่นเอามา
อืมอือ
ปกติเพิ่นเก็บได้นี่ปึ้มเป็นปึ้มเป็นหยังเพิ่นสิจีกลิ้น
ๆโดย
อันนี้เพิ่นถือมา โดย
แหละพี่น้องเอ้ย เอาสู้ๆเจ้าก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย โดยเป็น
เลี้ยงลูกตั้งว่าจักคนสามคนเมียอีกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับเจ้าแล้วเฮ็ดเนาะ
สามคน โดย เมียผู้หนึ่ง แม่นเฮ็ดแลเฮ็ดง่ายครบเบิด
อื ม
แต่บ่ได้ล้างแต่ถ้วยกับนึ่งข้าว
<laughs> โดย
นอกจากหั้นเมีย
เออเออๆๆซักคือเสื้อผ้าเด้ซะเจ้าบ่
เสื้อผ้าก็เพิ่น
เออ
คันของตัวเองนี่ก็ซักเองบางเทื่อก็ได้
อันพวก อยู่ในครัวในหยังแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เจ้าเบิด
แม่น
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ อืมอือๆๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ช่วยๆกันไปบ่เท่เอ้ย
โดยแม่นๆ
โดยเพราะเราก็ยุ่งยากสับสนหลายอย่างอยู่ก็ช่วยกัน
โดย
โดย
ช่วยกันคนละนิดละหน่อยเนาะว่ากันพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
ขอให้ได้ดินไวๆเด้อเจ้าก็เด้อ
สาธุบ่าวเท่เอ้ย
<laughs> โดย
เพราะว่า เราก็อยากได้ที่เป็นของตัวเองอยู่เพราะว่าพอได้ตั้งตนตั้งโตให้ลูกให้เต้า
เออ
เราน่ะก็อย่าดอกนำมันสิเฒ่า
โดย
โดย เราน่ะมันแก่โตลงบ่าวเท่เอ้ย
แม่นๆ
อยากให้แต่ครอบครัวและลูกเต้าผู้เพิ่นสิใหญ่นี่แหละ
แม่น
อยากให้เพิ่นตั้งหลักตั้งฐานไปเมื่อหน้า
อืม
ถ้าว่าบ่เห็นเราก็เพิ่นยังว่าเออมีหม้องอยู่หม้องเซาบ่าวเท่
โดย
โดยเราก็บ่จักสิพึ่งไผ
แม่นๆ
ก็คือพ่อแม่ทางบ้านก็ทุกข์ยากลำบากเราก็บ่อยากลุกเล้าต่าวเมือ
แม่น
บ่าวเท่เอ้ยเพิ่นก็ดินดอนก็พอได้แต่ลมเรือน
เออ
หนึ่งมาเพิ่นก็ แบบเอายืมเงินทุนหมู่แล้วไปค้าขายเครื่องตลาดมาแล้วส่งหมู่
โดย
ซั่นซะบ่าวเท่เอ้ย
โดย
ก็
พี่น้องชีวิต
โดยชีวิตหักก็
เคยถ่ายเพิ่นแต่ก่อนถ่ายตอนเพิ่นมาโยกฟืนแน่เนาะ จำได้อยู่บ่เราถ่ายเจ้าตอนนั้นกับเมียเจ้าน่ะไปโยกฟืนในป่าเด้
โดยจำได้อยู่
นั่นแหละ <laughs> ถ่ายแต่ตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
หิ้วพื้น ลูกมาเฮ็ดรั้ว
อ๋อ
โดย
ผมเพิ่นย้อมใหม่บ่ผมนี่ขออนุญาตถาม <laughs> เป็นจั่งใดอ้ายผมงอกบ่หรือจั่งย้อมหรือว่าตั้งมัก
แม่น น้องใหม่ ถ้าว่าผมเราเกิดสีดำเราเว้าตามตรงเนาะก็บ่ได้ลืมชาติลาวเรา
โดย โดย
เพราะว่าเคยย้อมมาแต่น้อย
โอ้เป็นความมัก
แม่นเป็นความมักในจิตในใจ
ในจิตใจเรา อื
ถ้าเกิดสีดำแล้ว
มอือๆ
คือว่าเฮ็ดให้หน้าตาเรานี่โศกเศร้า
บ่
และบ่ชื่นบ่บาน
เออ
แล้วเราไปย้อมสีนี่มาก็คือว่าหน้าตาเราก็เซาะใสแหน่บ่เท่เอ้ย
โดย
แล้วเราก็เลยมักมาเลย โดย
อืมแบบเราได้แต่ก่อนก็มักย้อมเดะแต่เดี๋ยวนี้ย้าแล้วมันนั่นจั่งใด
โดย
หากก็แล้วแต่คนมักเนาะ
โดย แม่น
บ่ว่ากันพี่น้องคันแบบเฮ็ดตามตัวเองมักนั่นแหละ
โดย
นั่นน่ะ สีทองเอิ้นว่า อ้ายเขาเจ้าเอิ้นว่าอ้ายผมทองเลยเนาะ <chuckles>
แม่น เพิ่นใส่ฉายาให้ว่าอ้ายผมทอง
โดยใส่ฉายาเลย
โดย
<chuckles>
ถามว่าสิเพิ่นสิว่าจั่งใดก็อย่าเรามีความในใจเราแล้วพอ
แม่นๆๆ
ถือว่าเพิ่นให้ถือว่าเพิ่นเอิ้นเรามาแล้วก็เพิ่นให้กำลังใจเราเราก็ดีใจที่สุดบ่าวเท่เอ้ย
โดย โดย
โดย เพิ่นก็นี่ก็เฮ็ดให้เราสู้ต่อไปได้
โดย
บ่ให้เราโศกเราเศร้า โดย
เออ
ถึงเรา
เอาเว้ามาโลดให้มันยาวๆ
สิทุกข์สิยากเราสิลำบากจั่งใดก็อย่าอยู่เรือนน้อยก็อย่า
<laughs> โดย
ตูบน้อยก็อย่ามี FC ทุกผู้ทุกคนคอยติดตามเราเราก็ดีใจ
แม่นๆ
โดยมีบ่าวเท่หลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจนี่เราก็ยังมีกำลังใจสู้ไปบ่าวเท่เอ้ย
โดย
ถึงสิทุกข์สิยากสิลำบากขายหน่อไม้บ่ขายกะทันบ่ขายผักขายหญ้าบ่เราก็ภูมิใจแล้ว
แม่นๆ
โดยทุกผู้ทุกคนเข้ามาแบบบ่ถิ้มบ่ปะ
ของแนวเราเกิดมาส่ำนี้เนาะวาสนาเราส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย ยามเรายุ่งเรายากเนาะยามเราทุกข์ยากแบบนี้มีเพิ่นเข้ามายื่นมือยื้อส่งก็เราก็ดีใจเดะบ่าวเท่เนาะ
โดย
คือเราหาหยังก็หาบ่ได้
แม่นๆ
โดยช่วงนี้ก็ยังบ่มีแนวขาย
ช่วงหน่อไม้นี่เพิ่นสิขายพวกหน่อไม้
โดย
ก็ช่วงมะม่วงก็ขายมะม่วงเนาะ
แม่นมักทันก็ขายบักกะทัน
แม่นๆ
หาไป พอได้ข้าวโลเลี้ยงครอบครัวบ่าวเท่เอ้ย
โดย อื
โดย
ม บัดช่วงนี้เดะซะบ่มีเดะช่วงนี้เนาะ
ก็ ช่วงนี้ก็ยังบ่มี
เออ
ก็พอได้แต่เพิ่นมายื่นมาส่งแหละทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดยๆ
ก็พอได้อยู่ได้กินนำเพิ่นพอบ่ขาดเขิน
แม่นๆ
โดย
แต่ก่อนเจ้าก็เผาถ่านบ่อ้าย
แต่ก่อนก็เผา
เผา
แต่เดี๋ยวนี้ก็เราสิตัดไม้เพิ่นเราก็เกรงใจเพิ่น โดยแม่นหยังก็ของเพิ่นแหละแม่นหยังก็แพงเราก็บ่กล้าบ่เท่เอ้ย
แม่นๆ โดย
โดย คันสิไปตัดตัวเพิ่นบักเพิ่นซีนก็เพิ่นทางไว้ก็เราย้านเพิ่นร้าย
แม่นเพราะว่ามัน
โดยเราก็เลยบ่กล้าปานใด
ย้านเพิ่นหวงเพิ่นห้ามเด้เนาะดินเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น แต่เราไปตัดเสามาเฮ็ดตู้ก็ยังอั่นไปตัดอยู่ดงก็ยังย้าน
ตัดอยู่แถวนี้บ่
แม่น
เออ
แถวเทิงขึ้นไปก็เป็นดินเพิ่นเราก็ยังคิดยากค่อยตัดไปมื้อละต้นสองต้น
อา แม่นๆ
โดย
เอาตามที่ความเหมาะสมเราหั้นแหละ
แม่น
สิไปขนมาอีหลีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าเราก็อาศัยเพิ่นอยู่
อาศัยเพิ่น
โดย
ถ้าว่าเพิ่นมาพบมาพ้อนี่ก็จำเป็นสิได้ขอ
โดย
บ่าวเท่เอ้ย
<chuckles>
สิได้ขอนำเพิ่น โดย
แม่น
คันเราสิขอก็เราบ่เห็นเพิ่นเนาะเราก็เลยไปตัดเอา
โดย
โดย
อาบน้ำอาบในใช่อ้ายอาบอยู่ไสนี่หนองนี้บ่
โดยอาบน้ำนี่อาบอยู่สางนี่
สร้างนี่ตักเมืออาบติ
โดย
อื
ลางเทื่อยามมื้อแลงเราก็มาอาบ
ม โดย
โดยอาบแล้วก็
ใครอยู่อั่นน้ำอยู่ใกล้อยู่เนาะ
โดยก็ได้ใช้แต่ช่วงนี้บ่าวเท่เอ้ย
เออคือเห็นหม้องน้องมวยก็มีน้ำสร้างบ่
น้ำสางตัวนั้นใช้บ่ได้
ใช้บ่ได้มันเป็นจั่งใดบ่มีน้ำ
คันเราบ่อนามัยไว้แม่นหยังไว้มันเปื้อน
โอ้แบบสกปรก
โดยเพราะว่า
คือ ในนี้ก็มีบ่เขาเว้าหม้องนี้
ตัวนี้
คือว่าหม้องกอหน่อไม้นี่ก็มีอยู่ว่ะ
บ่มีเลย
บ่มีบ่
โดย
มีแต่สองบ่อนี่เนาะ
มีแต่นี่กับหั้น
อ๋อเออๆ
โดย มีแต่เท่านี้
มันต้องได้อัน ทำความสะอาด
อนามัยทำความสะอาด
สระขึ้นพี่น้องเอ้ย
โดยซาขึ้นใหม่เราจั่งใช้ได้
ซุ อ้าวเจ้าซุมเจ้าลงบ่ได้บ่ ย้านติ
เลิกได้บ่เท่
<laughs> บ่
สุดไปไม้ไผบ้าน
บ่
โดย
เออเป็นอัน
ก็มี
น้ำสร้าง ข้าวโบราณมาเลยเนาะ
โดยมีแต่ตกยามนั้นแหละเพิ่นบกเบิด
อืม
ก็คือเราอนามัยไม้ตอกขึ้นได้ก็คือว่าใช้ได้
โดย
โดย
ลงก็จักสิลงแนวใดบาดนี้
ก็ต้องได้ใช้ไม้ไผบ้าน
งอยไม้ไปบ้านได้ลงเนาะ เออๆๆแต่เราส่องเบิ่งยังวิวๆเลย
ลงไป แต่ว่าลงไปนี่เราก็สิอยู่โดนบ่ได้มันสิอึดอัด
เออ
มันสิบ่มีอากาศ
มันแคบเนาะ
มันแคบ
แม่นๆเพราะว่าน้อยๆหนึ่ง
มันสิดูดอากาศเรา
อื
โดย
มเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงเลยซั้นน่ะ
แม่น
มีแต่ใช้ตัวใดได้ก็ใช้ไปก่อน
โดย
นั่นแหละ รอบางทีฮ้วยเนาะ ป๊าผู้ฟ้าสายซิ่งอีหลีเนาะ
<chuckles>
<laughs> บางทีมื้อหนึ่งมาแล้วฮ้วยได้ที่ใหม่เนี่ยโอ้
สาธุบ่าวเท่เอ้ย
โดย
โดย
ขยันนะเจ้าก็เราเบิ่งในคลิปในหยังก็เป็นคนแบบดุมั่นนะ
โดย ก็เราก็ คันเราบ่เฮ็ดบ่สู้ก็จักไผสิสู้เพื่อเราบ่เท่เอ้ย
แม่นเพราะว่าเราเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะ
แม่นเราเป็นเสาหลักกับครอบครัวคันเราบ่หาก็
โดย
คือสิบ่ได้กินว่าซั้นซะบ่เท่เอ้ย
แม่นๆ
โดยก็ว่าย้ายมาอยู่นี่แล้วก็ คันว่าคันนั้นก็สิเฮ็ดรั้วปลูกหมากแตงปลูกผัก
แม่นๆ
และอยากได้กกกล้วยอยู่พู้นน่ะมาปลูกนำแหน่
อื
พอได้ใช้ใบเพิ่น
ม โดย
ย้านเพิ่นดุดถิ้ม
โดย
โดย
อยู่นี่ก็คนละเจ้าได้กับผู้อยู่พู้นเนาะ
แม่นคนละเจ้า
อืมบ่อยู่นี่เราว่าคือสิอยู่ได้ดนอยู่ดอก ตามคาดคิดเบิ่งเดะ
โดย
แต่ว่า
ได้โดนก็
กลัวเราตอนนั้นเพิ่นซ้ำบ่จัก <laughs> ตอนนั้นมันใกล้ทางแหละคันเจ้านั่นเดะ
กว่าเจ้าของนี่เพิ่นก็บ่ได้สู้มาบ่เท่
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้สู้มา
โดย
กว่าอยู่หั้นเจ้าของเพิ่นใกล้เพิ่นอยากเฮ็ดยามใดเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ
แม่นๆมันไปอันกีดกั้นเพิ่นบ่ได้ของเพิ่นเนาะ
โดย แม่น
เพิ่นบอกให้หนีก็จำเป็นแหล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้อพยพเราก็อพยพ
แม่น
ถ้าว่าตัวนี้ให้อพยพแล้วก็บ่รู้ว่าสิไปอยู่ไส
โดย
ก็บ่รู้คือกันว่าสิไปอยู่ไส
รู้อยู่บ่สมมุติว่าเขาอันไล่ออกจากนี้สิไปไส
บ่รู้
บ่รู้บ่ <laughs>
คันสิเมือบ้านก็บ่มีหม้องอยู่
อ๋อบ้านเจ้าอยู่ไสบ้านเจ้าน่ะ
บ้านอยู่โกดังคำซัน
คำซันแขวงใดแขวงเรานี่บ่
บ้านคำซันขึ้นกับเมืองไชภูทอง
โอ้พู้นเลยเนาะ
แม่น
อืมอือๆๆ
เราก็เมือพู้นก็บ่มีหม้องอยู่เมือก็สิเมือซนแม่ก็บ่มีหม้องอยู่
โดย อยู่พู้นก็ทุกข์ยากคือกัน
แม่นเพราะว่าดินดอนเพิ่นก็พอได้แต่หลมเรือนเพิ่น
เออเออๆโดย
โดย พอได้แต่หลมเรือนเพิ่น โดย
อยู่พู้นเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ทาง
ก็ บ่มีไร่บ่มีนาได้บ่เท่
บ่มีไร่บ่มีนาอ้าวแม่เลาอยู่กับไผซะ
แม่ก็อยู่กับพ่อ
กับพ่อยังเบิด
โดย กับน้องผู้หนึ่ง
อืม อือๆๆโดย
ก็อยู่หั้นแต่น้องน่ะเพิ่นเอาครอบครัวแล้ว
โดย
แต่ก่อนแต่เก่าก็เคยมีไร่นาตะกร้า
โดย
โดย ควายก็มี
อืม
มีควายสามตัว
โดย
แล้วก็ไร่นานี่มีบ่มีรถไถ
เออๆๆ
และแม่ไปยืมรถถอกยืมเงินมาซื้อรถถอกรถไถและมาเฮ็ดนา
โดย
โดย และแม่หาเงินใช้เพิ่นบ่ทันที่ดอกเพิ่นขึ้นธนาคาร
อื
และเพิ่นก็เลยมาขายเอา
ม อือๆๆ
มาขายเอาอันดินบ้านแล้วก็เรือนเรือนก็กำลังตั้งขึ้น
โดย
แต่เรือนตั้งขึ้นก็เรือนไม้นี่แหละ
โดย
แต่ว่าแต่กี้มันก็งบประมาณแพงเนาะบ่าวเท่เนาะเพื่อเราสิตั้งเรือนไม้ได้
แม่นๆๆโดย
โดยก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ดาวกระบอกกระเบื้องมาแต่กี้
เออๆโดย
พวกเพิ่นดาวเอารายวัน โดยสิมาขึ้นปลูกเรือนแม่นหยังนี่แหละก็พอดีเขามาขายเอาเบิด
อื
ไร่นาตากร้าเพิ่นก็เอาไปเบิดก็บ่เหลือหยัง
ม โดย
อันนี้ความจริงที่เล่ามา
โดย
โดยเพิ่นก็บ่เหลือหยังบัดนี้ก็พอดีเพิ่นไปเฮ็ดงานนำหมู่ก็พอดีหมู่เพิ่นน่ะมีดินอยู่ตอนหนึ่งพอล้มเรือนแล้วเพิ่นก็ปันให้ล้านหนึ่ง
อื
ก็พอได้ปลูกอยู่อาศัยเท่าคุมื้อนี้
ม โดย
โดย
อันบัดเมียเจ้าอยู่บ้านเดียวกับเจ้าบ่
บัดเมียนี่เป็นคนทางพะลาน
พะลาน
โดย
เออบัดมาพบกันอยู่ไสซะบัดนี้
มาพบกันเพราะความทุกข์ยากมาเฮ็ดงานอยู่โรงเลื่อย
อยู่สวรรค์นี่บ่ อยู่สวรรค์นี่
โดย
เออเออๆ
เพราะว่าเพิ่นก็ บ่ได้เมือบ้านเกิด บ้านเกิดเพิ่นก็บ่ได้มีพ่อแม่เพิ่นอุปสมมาอพยพมาตั้งแต่เพิ่นน้อยๆแม่น
อืมต่างคนต่างบ่มีคือกันนะนี่เนาะ
และเพิ่นก็มาตั้งอยู่โรงเลื่อยนั่น
เออๆๆ
บัดนี้โรงเลื่อยเพิ่นยุบแล้วก็บ่มีทางไปเพิ่นก็เลยออกมาอยู่นี้
อื
โดย
มอือๆๆ
ต่างคนต่างบ่มีแล้วก็
แม่นๆโดย
มาพึ่งกันว่าซั่น บ่าวเท่เอ้ยมาพบมาพ้อกันก็บ่ได้ขอบ่ได้แต่ง
อยู่นำกัน
อยู่นำกันไป
แม่น
โดยเราฮักแพงกันแล้วก็พอ
แม่นๆดูแลกันไปแล้วก็พอเนาะ
โดยเราก็บ่มี
ต่างคนต่างบ่มีก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันไปจั่งซี้ก็พอแหละ
โดย โดย
มีความสุขแล้วก็พอ
ขอเพียงแต่ครอบครัวเราถูกต้องกัน
แม่นๆ
เบิ่ง
บ่ต้องแบบว่าจัดงานหรูหรอกหรูหราดอกเนาะ
โดย
ขอแค่มีความสุขพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็คือ
อยู่นำกันนี่ก็ได้แต่โดนแล้วเนาะจั่งว่านี่มีฮอดลูกสามคน
ก็เราอยู่ในเรามาเอากันกับเพิ่นนี่ก็1900 2013
จักปีแล้วอ้าย
ก็ 10ปลายปี
10ปลายปี
10 ปี 11 ปีประมาณนี้
อืมอืม
โดย
ลูกก็มีแต่ผู้เป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย
โดย
จักปีลูกเจ้าหั้นผู้ใหญ่
ลูกน่ะผู้กกนี่7ปี
7ปี
ผู้ที่สองน่ะ
ห้า
5แล้วก็ผู้ที่สามนี่หาก็ได้7เดือน
โอ้โดยๆอ่า บ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่
ลูกน่ะเข้าโรงเรียน
เข้าอยู่
เข้าอยู่แต่
เข้าเบิดสองบ่
แม่นรถเพ
รถถีบนะ
รถจักรโคลาวโซยาต้าเรานี่แหละ
อ๋อรถจักร โอ
เพิ่น้เพแล้วเราก็บ่ได้เอาไปบ่มีรถไป2อาทิตย์แล้ว
โดย
ก็พอดีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นป้าคิงกับป้าแมว
โดย
ได้ยินข่าวว่าลูกหลานน่ะบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นก็ฝากมาเป็นสะพานบุญนำบ่าวอันนั้น
เบาเสียง
บ่าวบุญ
อ๋อ
ให้ไปซ่อมไปแปลงให้
โดย
ว่าซั่นซะ
พอได้
โดย
อันนั้นไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
โดย แล้วเราก็
ไผสิมาเมื่อกี้
อันนี้คนเพิ่นอยู่โรงเลื่อย
อ๋อ
เพิ่นเข้ามาลิ้น
โอ้โฮ
โดย และเราก็พอได้ส่งลูกส่งเต้าไปหั้นไปนี่ ไปแต่ละเทื่อก็ยืมรถเพิ่นเราก็เกรงใจเพิ่นอยู่เพราะว่าแม่นหยังก็แพงช่วงนี้
อืม โดย แม่นๆ
โดย
ทั้งน้ำมกน้ำมันอิหยังอีกเนาะ
ทั้งน้ำหมกน้ำมันอีก มันก็แพงบ่เท่เอ้ย พอดีเพิ่นแปลงให้ก็พอได้ไปส่งลูกไปโรงเรียน
อืม โดย
โดย
ขาดหลายทิศเลย
ขาด2ทิศ
สองทิศเลยป๊า
โดย
ดเตอะบ่ทันหมู่แล้วเฮียน
บ่ได้ไป 2 ทิศแล้วแม่น
เฮิงบ่ได้สิเอาไปแปลงรถน่ะยังเฮิงบ่
เพิ่นเอาไปแปลงแล้วมื้อวันศุกร์นี่เพิ่นนัดให้ไปเอา
แปลงแล้ว อ๋อ
ก็สิรอท่า ทางบ่าวบุญพาไปเอา
โดย
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยพอดีแหละไปส่งน้องๆมาเข้าโรงเรียนพู้นแหล้วเนาะบ้านธาตุพู้นแหล้วเนาะ
ไปเข้าอยู่หลัก12 เรา
หลัก 12
โดย
อยู่อันนี้พี่บ่
ทางแยกบรรทัดแล้วก็เข้าไปนี่
อืมอืมๆคันบ้านธาตุนี่มันสิไกลเพราะว่าลงพู้นอีกเดะ
แม่น โดย
เข้าอยู่นี่ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงก็ไปรับบ่หรือว่าอันใด
แม่น ตอนเที่ยงไปรับ ถ้าเราสิไปกินข้าวอยู่พู้นน่ะ มันบ่มีหมู่
อืม
เพิ่นเลิกแล้วเพิ่นก็ไป
เอาแบบเอาข้าวให้เพิ่นห่อไปสองคนเพิ่นบ่ได้บ่
เพิ่นบ่อยู่บ่มีหมู่แล้วเพิ่นบ่อยู่
บ่อยู่ อ๋ออ้าวอย่าว่าไปรับไปหยังไปส่งจั่งซี้
โดย
ย้านว่าเจ้าเปลืองน้ำมันเจ้าหั้นแหละ
ก็สิเปลืองอยู่หั้กก็จำเป็นบ่เท่เอ้ยลูกเพิ่นบ่อยู่ก็จำเป็น
เออ แม่นๆหามากินข้าวพี่ก็ตอนเที่ยงก็ไปเนาะ
โดย โดย
อืม
ตอนเที่ยงเราก็ไปรับเพิ่น
โอ้หลายรอบอยู่เดะนี่ <chuckles>
แม่นก็เป็น3ลบ
เออ
ถือว่าก็
แม่นบ่สามรอบ
ไปส่งยามมื้อเช้า
ไปยามมื้อเช้าหนึ่ง
ฮ้วยมันบ่
กลับมาอีกเดะซะ
หก
<chuckles> สองอัน
มันก็หลายลบแล้วเนาะ
<chuckles> แม่นสองไปเอาอีกตอนเที่ยงอีกฮะมาอีก
มาอีกมันเป็น 6เด้เนาะบ่เท่
ไปอีก แม่นสี่เลยหกแปดแปดรอบพู้นแหล้ว
โดย แม่น
แปดรอบพี่น้องเอ้ยป๊าดเตะ
โดย
เพื่อสิฮอดไกลเติบเดะผู้ขึ้นเทิงพู้
แม่นก็ไกลเติบ
แม่นแม่น อ่ะพี่น้องเอ้ยเว้านำอ้ายเพิ่นก็ ยืดยาวไปเว้าไปแฮ่งม่วนไปพี่น้องเอ้ยเนาะพอดี48นาทีแหละ
โดย โดย โดย
ยาวโพดเดี๋ยวสิลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย <chuckles>
โดยขอบอกขอบใจเด้อบ่เท่เด้อ
โดย โดยขอบมุกขอบใจคือกัน
โดย ขอบอกขอบใจเบิดซุผู้ซุคน
โดยเดี๋ยวว่างๆเราสิเข้าไปหาเจ้าเด้อ
โดย โดย
โดยเข้าไปเยี่ยมมายามเรือนมันก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยอ่ะเดี๋ยวหันมาเว้าทางลุงเพิ่นอีกก่อน โอ้เป็นจั่งใดแล้วแล้วบ่ตอกแพทย์
เออแล้วแหละ
โอ้แล้วแล้ว ใช้คือบ่ปัด แล้วก็ปัดแล้วแหละ
ยังฆ่าเจ้าเลยยังฆ่าเขตเจ้า
บ่ <laughs> อ้าวปัดแล้วปัดแล้วเราสิลุกเอา
เอาพลอยมาได้เฮ้ย
สิจบแล้วแหละสิจบคลิปแล้วแหละอ้ายแล้วอันนั้นแหละ
เอาพลอยมาได้เฮ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละคนชีวิตก็ได้ ภาคอยู่แบบ ยากๆทุกข์ๆพี่น้องเอ้ย
พลอยสิกวาด ซะ
โอ้ เพิ่นสิกวดอันนี้ได้เอาเครื่องขึ้นได้บัดนี้เนาะ อนามัยอันนี้พี่น้องเอ้ยเตรียมเอาเครื่องขึ้น
อนามัยเฮือนแล้ว
อือฮึ สังกะสีเหลือจักแผ่นลุง
เดือนพันหนึ่ง
แผ่นหนึ่ง
โดย
โอ้ อันนี้เจ้าจะลืมขึ้นตอกได้เด้อ สนมันนี่เด้อ
ตอกเขาแล้วเหรอ
ลมพัดนี่ ห้วย มันหื้อไปได้ได มาแฮง
ว่ายังเฮ็ดก็ได้อีกเด้
เออ อันทางช่างมันขึ้นบ่ได้ติ
บ่ ข้อยสิเฮ็ดเองก็ได้ตัวนี้
เออ ตัวนี้ก็หาพวกเศษแป้นเศษหยังได้มาใส่หินมัน คันสิไปแหว่งไม้แป้นแหว่งหยังมันก็บ่อันนั่นปานใดเด้พี่น้องเอ้ย เสียดายแป้นเพิ่น โอ้ เครื่องเอาไว้ทางใต้เพิ่นว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดประตูเฮ็ดหยังข้างในบ่
เฮ็ดนะประตู
บ่ จะเฮ็ดเองบ่
สิเฮ็ดเอง
โอ้โห ได้ นักซิ่ง <laughs> เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะ บ่าวเท่ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาพบมาพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย